อาจจะมีมีมีไหมว่าบุคคลสำคัญท่านใดบ้างที่เคยทำวีรกรรมนี้แล้วล้มเหลวบ้างอ่าอันนี้เราต้องเราต้องดู
คืออะไรรู้ปะ จู่ๆเมาส์นี่มันก็ไม่ฟีดล็อกเว้ย เออ ก็ไม่ฟรีล็อกเฉยๆเลยเอ้าให้เราก็งง
เราเราเราต้องเราต้องดูก่อนเราต้องเราไปขุดคุยก่อนว่ามันเคยมีวีรบุรุษเคยทำสิ่งเหล่านี้ไหมมีมีเยอะแยะมากมายมี
อืม ไม่รู้ว่าใครอยู่กับกูบ้างกู ไปก่อนนะ
มันมีทั้งคนที่ดวงดีและดวงไม่ดี ขอโทษนะฮะ บางท่านสมมติเราเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของเกมเนี้ย
อืม
ทุนกาดหนึ่งร้อยเส้นอุอีอุอี
กูทำอะไรอยู่เนี่ย
เจอกันสองทุ่มคืนนี้อะไรประมาณเนี้ย
ขี้มูกขี้มูก
ทำอะไรอยู่ไปนะ
เจอกันบ่ายโมงอ่ะ
เดี๋ยวระวัง
อะไรนะหู หูกัดก่อนหนึ่งร้อยเส้น
นี่แน่
โอ
เจอกัน้ บ่ายสอง
นี่เด็กขี้อ่ะ
live stream อะไรเงี้ยเออประวัติศาสตร์มันเคยมีสิ่งเหล่านี้อยู่
อุ้ยเฮียนี่ก่อม่วงช่วยด้วย
มันมีทั้งได้แล้วไม่ได้ไงมึง
ไอเวนนี่ก่อม่วง
เออแต่ถามว่ามีโอกาสติดไหมการที่มันมีจำนวนเยอะๆมันน่าลุ้นเว้ย
เออมาละ
มาดูมันเหมือนกันนี่
มันมีความน่าลุ้นเพราะว่า
โอ้
ที่สำคัญที่สุดเออมันมีอย่างนึงที่คุณจะต้องรู้เว้ยที่สำคัญมากๆเว้ยเผื่อเราลืมไปประดับในโลกเนี้ย
ใครมา
ประดับในโลกนี้ส่วนใหญ่ที่เราจะรู้ก็คือ
มันแล่นแล้วมันแล่นแล้วมันแล่นแล้ว
มันจะต้องใช้ตัวมันในการตีบวกถูกป่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เออประดับคือมันจะต้องใช้ตัวมันเองในการบวกเว้ยแต่
อยู่นู่นอยู่นู่น โอ้เอากูตาย
ขอโทษฮะประดับมาโนดของเราไม่ได้ใช้ตัวเราเองในการตีบวกเว้ยเราใช้หิน
เบอร์ภาพไปลงบ้างเลยหมูกูเกลืองอ
อ่าเราใช้หินในการตีบวกซึ่ง
กูจับแยกชิ้นเลยอย่างเด็กเที่ยนี่
ตัวเราเองอ่ะราคาของตัวเราเองมันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะตัวเราเองอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้า
หมูเก็บกูสิเพื่อน
เริ่มนับกำไรได้นะครับ มีเยอะแต่ไม่อยากเปิดเผยมันเจ็บจี๊ดจ๊าดนะเออวันนี้ตะวันด้วย หวังดวงระเบิดตัวเองไอ้สักก็เลิกสายลงบ่อนใช้เฟลไม่ได้ใช้คอนไม่ได้เออระเบิดเท่านั้น แต่โอกาสมันแตกเยอะกว่านะ
ใช่
เฮ้ยมันน่าลุ้นไหมอ่ะ จะดีใจไหมเนี่ยเออ การตีบวกก็เหมือนตี ตัวเองคนเดียวจ่อหัวใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวผมคือเราจะไปพีตัวนี้เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าเรามีหินนะเนี่ย ผมเองอ่ะผมเองผมเองมีหินพวกนี้เยอะเยอะเกินไปประมาณว่าเอาให้ได้ rate ตัวนี้ก็ได้ rate เก้าพันเออ
เฮ้ย
ได้อยู่เอาต้นทุนไปลงกับตรงนั้นแล้วก็ประดับครับเอาเฮ้ยเอา
แอนตี้ไล่ไล่
คอนเทนต์นี้โอเคนะให้คอนเทนต์นี้ซื้อไหมผมเอานะเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย
อืม
มาดูกันมาดูกัน
หามาร์คแมน
นับตั้งแต่วันนี้เลยเดี๋ยวรอดูเก็บสะสมได้เมื่อไหร่เดี๋ยวประกาศโป้งเดียวเลย สร้อยมาโนด
ได้แล้วได้คนสองแล้ว
ห้าสิบชิ้นเจอกันสองทุ่มครึ่งอุอิเนี่ย
สดชื่น
ประวัติศาสตร์หน้าใหม่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
คอนเทนต์ระเบิดตัวเอง
ไม่รู้เหมือนกัน
ซื้อเองระเบิดเอง ใครยังไม่เคยลองตีมาโนดได้ลองหรือจะรู้ <laughs> โลกมีจริง คิดเพราะมาก่อนเพราะช่วงสองวันนี้ผมขายหมดเลย นี่จะต้องเริ่มเก็บแล้ว
Oh yes please
ถ้าจะเอาผลึกทมินให้มันได้เท่าไหร่วะ
Oh dips darling
ห้าร้อยใช่ไหมเอาหกร้อยแล้วกันถ้าให้ได้หกร้อยใช่ปะ
อะไร
หกร้อยผมก็จะต้องมีผลึกไอหินพวกนี้อย่างละหกร้อยเม็ดอ่ะผมจะต้องเตรียมพวกนี้อย่างละหกร้อยเม็ดเพราะนั้นหินตรงนี้ผมจะไม่ซื้อแต่ผมจะใช้การดูดยางเอาเนาะ
กำลังกลับไป ตามใจกูเดี๋ยวกู
จบไลฟ์วอซีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนว่าไหวไหม ต่อไปครับประกาศงานเลี้ยงประจำปีนี่คือ stream สดงานเลี้ยงนะก็จะมี
สรุปยังไงเนี่ย นี่
stream สดงานเลี้ยงของของทาง Official เนาะ
ไอเด็กเฮียนี่แม่ง
ก็จะมีในทางอ่า Twitch นะครับแล้วก็จะมีทาง
ได้นี่ไงกำลังแบบเจกูเมื่อกี้กัดฟันอยู่
อ่า YouTube ด้วยส่วนบูแคทก็เดี๋ยวก็จะไปไลฟ์อ่า reaction
มึงมัน
ในวันที่
บังอาจ
สิบหกธันวาเช่นเดียวกัน ถ้าใครอยากดูบูแคท reaction ไปกับการงานสดงานไลฟ์ครั้งนี้ก็
แน่
ไปดูบูแคทได้เนาะ
มันมันยังมันยังมันยังไอ้นี่เขาอยู่
อ่ะส่วนต่อมา
ขอคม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 
เหี้ยก็อยากจะจัด
คมเฮียอะไรเนี่ย
อ่ะนี่นี่นี่
มันคมกว่า
อันนี้ครับ อันนี้ที่ถามมาก็คือ อ่าหัวใจพันดวงเดินทางสู่งานเลี้ยงคาเฟ่ออนสิบหกพฤศจิกาถึงวันที่หกธันวาหัวใจเบลหกร้อยอัน หัวใจกามอสน้ำตากิเลนก็หกร้อยอันนะครับ
ยิงก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งห่วงชุบขอร้อง แกมันยิงไม่โดน
เอาอันนี้มันไม่ใช่ว่าได้ทุกคนนะ มันเป็นอย่างนี้ก็คือ
เขาเอายัดหน้ากัน
มันอย่างนี้ฮะจากที่อ่านนะเขาบอกว่า
มันเลอะเทอะใครมันยิง
เดี๋ยวนะ สัปดาห์ที่หนึ่งหนึ่งร้อยอันสัปดาห์ที่สองสองอัน
ทางห้องหยาบแล้ว เห็นเสียงดังแล้วตื่นมาแม่งเมื่อกี้ยังเงียบๆอยู่เลยแม่งหลับ
จำนวนที่สามารถเข้าร่วมจะถูกอัปเดตทุกสัปดาห์เป็นเวลาสามสัปดาห์สามสัปดาห์เนอะก็ตั้งแต่วันที่สิบหกพฤศจิกาถึงวันที่หกธันวา
แม่งตื่นแล้วแม่งแหกปาก
โอ้โห
ดูเวลา
กูท้อเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ตัวสอยดาวเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกพฤศจิกาครับ December เอ่อสิบหกพฤศจิกาไม่ใช่ดิก็
ข้าวยัง กินอะไรอ่ะ แกงส้มแหละ
รู้สึกท้อ
เจถามนะว่าท้อยังไง
อ๋อท้อยังไงมันตีไม่ติด
ยังไงยังไงก็ตีห้า
ตีอาวุธไม่ติดเลย
อืม
หมดแล้วสี่สิบชิ้นกู
ครับ
ยิงกันดิ
ก่อน
ไอ้ห่านี่
ก่อนก็ลองลองสุ่มดูก่อนแล้วกันเออลองสุ่มดูก่อนนะ
เออ เฮ้ยมันมานี่ละระวังนะ
ถูกต้อง
สองทาง
หวังว่าใจทุกท่านจะได้รับโชคพิเศษในทุกๆวันและ
อืม
ช่วยมอบความสวยงามแก่งานคาเฟออน
นี่ไงเพื่อนมึงโดนแล้วเพื่อนมึงโดนแล้วมึงจะไปช่วยเพื่อนมึงเปล่า
นี้ในวันที่สิบหกด้วยนะคะ
ช่วยเพื่อนเปล่า
เดี๋ยวนี้เรือคาแลกยากไหมหรอ
Looks like it's been
ใช้ความพยายามมากกว่า
not
จะไม่ได้ยากนะแต่ว่ามันมีวิธีการ
ไปด้วยไปด้วย
ใช้ความความพยายามมากกว่า มีคนช่วยเหลือเยอะแล้ว อย่างเช่นการทำ quest
เฮ้ย
รายวันที่เกาะลงคา
มันวิ่งวะ
ก็จะมีกัปตันเขาคอย
วิ่งอยู่ใต้ตีนเราเนี่ย
รับ พาไปทำ quest รายวัน
โอ้โหอีสัตว์ร้อยหนึ่งแล้วนะ
ดวงยิ่งไม่มีกับเขาด้วย เกมที่เขารักแต่เกมไม่รักเขาเลย
เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว
มันอยู่ข้างบนน่ะ เดไม่ได้นนจะตาย
รอดูแล้วงานอย่างน้อยๆตอนนี้เรายังตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ข้างบนเลยอะ
ก็อย่าลืมออนวันละสองชั่วโมงแล้วกัน
ลืมทิ้งอันนี้ให้แล้วนะ
การ
ทิ้งนอกดาว
เอาจริงเด้
Around here is full of
เอาไปไป
การจะเป็นคุณนั่นคือ
feldspar. Get some useful stones with your pickaxe.
มึงอย่าลืมสิมึงลองมึงลอง
กูย้ายเฟล
เห็ดภูเขาไฟเหรอ
เออ ยาแม่งอย่างเยอะยาเลือดอะ
เห็ดภูเขาไฟ
ไม่ใช่ว่าศพอื่นแบบมามาเปลี่ยนเอาว่า
I'm Tranen Underfoe,
นี่มีบินจะบินไหม
a blacksmith with patience.
นู่นนะ
Tell me if you need anything.
ระแวงสองทาง
เจ็ดแมม
เฮ้ยปาระเบิดมาทำไมใช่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 
ย้าย ย้ายเฟลอีกหนึ่งรอบ เฮีย
ล็อกได้สเกลกูอียี่วิ่งเป็นเหี้ย
สเกล
โอเค จะทำจน quest จะเสร็จอะ เหลือเดียวจะทำจนไม่จะเสร็จ เหลือตัวเดียว <laughs> อืมตายซะเนาะ ไป อย่างเงี้ย
มันคือเห็ดตะบอด
ไกล
เฮ้ย ฉันไม่สามารถหาเห็ด
เออเออ
สดสีฟ้าได้อีกในพื้นที่นี้เพราะว่า
ไอ้
ทำไมฉันหามันไม่เจอ เห็ดกรวยสีชมพู หน้า
แล้ว marksman อ่ะอย่าเล่นระยะไกลไอ้เหี้ยเอาไปยัดหน้ามันอ่ะโดนแน่นอน
Been waiting.
<laughs> แล้วทุกตัวที่กูเล่นแม่งเอาไปยัดหน้าทุกตัวเลย
เพี้ยวเพี้ยวเพี้ยว
ไม่ได้ยิงแต่มัน
อ่าโดนแน่ๆไง
เออ แบบแค่เล็งให้ดีอ่ะอย่าโลภอย่าใจร้อนแค่นี้ถ้าเพราะว่า marksman โดนทีหนึ่งก็คือโดนไปหกสิบอ่ะทีละหกสิบอ่ะ
อ่า อ่าแล้วมากแมนเจ็บมาก ดีนะเขาเนิร์ฟวิงแมน มาร์คแมนเลยมีค่าขึ้นมา
Here I have been waiting.
I'm Tranen Underfoe, a blacksmith with patience. Tell me if you need anything.
Did you call me?
I'm Tranan Underfoe, a blacksmith with patience. Tell me if you need anything.
Did you call me?
I'm Tranan Underfoe, a blacksmith with patience. Tell me if you need anything.
เหี้ย
สามแถว
Did you call me?
อ่า หนึ่งเว้นหนึ่ง ลงมา อ่า โอ้โหไอ้เหี้ยดงมหาสงครามปล่อยกู ให้กูออกไป ใจเหี้ยมโหด คนเก็บเห็ดก็มานั่งเอาเห็ดมาตุ้ยหน้า นี่มันเวลเท่าไหร่วะ
Here, I have been waiting.
เวลห้าห้า มันไอ้เหี้ย มันเวลห้าห้าไงมึง
แล้วพวกมึงทำอะไร
คือเราอะ
หึ
เราต้องเวลห้าเราเราต้องเวลหกห้าเว้ย
นั่ง เครียดเครียด
อืมบอกเอิร์ธเล่นไปเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
คือห่างจาก monster สิบเวล มันก็น่าจะไม่ตีเราถูกไหม ตีเร็วลง อืมมีเห็ดฮอป โคมไฟเดเคียมันใช้ยังไงเหรอ โคมไฟเดเคีย โอเค โคมไฟเดเคียเนี่ย มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราไปพื้นที่ที่เขาจำกัดไว้ให้เราใช้ซึ่ง แต่ละพื้นที่มีตรงไหนบ้างมาดูกัน อ่าเริ่มต้น เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่มันอัปเดตเลยเนาะอ่าที่แรกก็คือโกเลม นะ เห็นสังเกต โกเลมไหมเห็นเห็น นี่ฮะ เราจะต้องไปตรงจุด ที่เขาตะเกียงใน monster กลุ่มนี้ไม่ใช่ว่า
สัตว์ติดสักที
นี้ปุ๊บเปิดตรงไหนก็ได้ไม่ใช่นะแต่